โทรโข่งไว้สำหรับการเชียร์ประกาศสุดฮอต งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ ยังคงคว้าใจคนทะลักเกินล้าน งานนี้เป็นอีกหนึ่งการเผยแพร่วัฒนธรรมการอ่านหนังสือในรูปแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจ ด้วยการรวมตัวอักษร และเสียงดนตรีเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทำให้การอ่านหนังสือกลายเป็นการสัมผัสศิลปะที่มีชีวิตชีวา แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกหนังสือที่สำนักพิมพ์ต่างๆ มีให้บริการ ซึ่งแตกต่างจากการเลือกหนังสือทั่วไป ในบูธของสำนักพิมพ์ชี้ดาบ บูธ จี สิบสอง ผู้เข้าร่วมงานสามารถเลือกหนังสือที่ตรงใจของตนเองได้ผ่านการเล่นเกม พี เอ Card ซึ่งเป็นการทายใจแบบสร้างสรรค์ โดยใช้การ์ดที่มีข้อความต่างๆ ช่วยในการค้นหาหนังสือที่เหมาะสมกับตัวเองจากผลงานหลากหลายเรื่อง สำหรับหนังสือที่ได้รับความนิยมในบูธนี้คือ South Dakota สิบแปด ซึ่งเป็นหนังสือปรัชญาชีวิตที่สะท้อนถึงประสบการณ์ของวัยรุ่นในการเผชิญหน้ากับโลกจริงทั้งเรื่องยาเสพติดความสัมพันธ์และการค้นหาตัวตนชวนให้ผู้อ่านตั้งคำถาม และคิดอย่างเป็นอิสระ สำนักพิมพ์แสงดาว บูธ ไอ สามสิบสอง ก็มาแรงด้วยหนังสือยอดนิยม เทศกาลจีน และการเซ่นไหว้ ซึ่งเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมจีนในแง่ที่ละเอียดอ่อนรวมถึงหนังสือประวัติศาสตร์และศิลปะที่ได้รับความนิยมอย่าง สงครามนโปเลียน และ The One Freelance The Cat in Japanese Art สำนักพิมพ์ สิบมิลลิเมตร บูธ เอฟ สี่สิบสี่ ก็ไม่น้อยหน้าด้วยคอนเซปต์ Record Store ที่สร้างบรรยากาศเหนือชั้น รวมถึงหนังสือที่กลายเป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลายในโซเชียลเช่น A Post Yuri Tag In และ My Playlist และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาดไปงานนี้ ไม่ได้เพียงแต่เป็นการขายหนังสือแต่ยังเป็นการสร้างประสบการณ์ทางวัฒนธรรม ที่มีคุณค่าทั้งการสัมผัสศิลปะการพิมพ์การเผชิญหน้ากับผู้เขียนหนังสือชื่อดัง และกิจกรรมพิเศษต่างๆ เหลือเพียงสองวันสุดท้าย อย่าพลาดโอกาสที่จะเข้าร่วมงาน และเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการหนังสือไทย ที่ฮอลล์ ห้าถึงเจ็ด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมรีบติดตามไปที่เพจ Thai Book Fair กันเลย